หูฟัง Over-Ear ใหม่จาก JBL มาพร้อมอายุการใช้งานแบตเตอรี่ 76 ชั่วโมง และเทคโนโลยีไร้สายล่าสุด นี่คืออนาคตของหูฟังไร้สายหรือเปล่า Harman International ได้เปิดตัวหูฟัง Over-Ear รุ่นใหม่ JBL Tune 730BT ในตลาดญี่ปุ่น ด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ 3,250 บาท รุ่นนี้มาพร้อมกับจุดเด่นที่โดดเด่นอย่าง อายุการใช้งานแบตเตอรี่ 76 ชั่วโมง ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งสำหรับหูฟังระดับราคานี้ แต่ที่น่าสนใจมากกว่าคือการใช้เทคโนโลยี Bluetooth 6.0 และมาตรฐาน LE Audio LC3 ที่เตรียมพร้อมสำหรับอนาคตของเทคโนโลยีไร้สาย แต่ที่นี่คือจุดที่น่าทึ่ง หลายคนอาจจะเพิ่งเริ่มรู้จักกับ LE Audio และ LC3 แต่เทคโนโลยีเหล่านี้ จะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเสียงและอายุแบตเตอรี่ในอุปกรณ์รุ่นต่อไปการที่ JBL ตัดสินใจนำเทคโนโลยีเหล่านี้ มาใช้ในรุ่น Tune 730BT แสดงให้เห็นว่า JBL กำลังมองหน้าสู่อนาคตอย่างจริงจังแต่คำถามที่น่าสนใจคือ ผู้บริโภคพร้อมรับเทคโนโลยีเหล่านี้หรือยัง นอกจากนี้ JBL Tune 730BT ยังมาพร้อมกับไมโครโฟนแบบ Beamforming 2 ตัวและโมดูล AI ลดเสียงรบกวน ซึ่งช่วยให้การสนทนาชัดเจนยิ่งขึ้นรองรับ Multipoint Connection ที่ช่วยให้ผู้ใช้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์บลูทูธได้ 2 เครื่อง พร้อมกันและเข้ากันได้กับ Google Fast Pair Microsoft Swift Pair และ Google Find My Device ทำให้การใช้งานง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาด น้ำหนักของหูฟังเพียง 218 กรัมทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานยาวนาน โดยไม่รู้สึกเหนื่อย หรือไม่สบายรวมถึงการออกแบบที่พับเก็บได้ทำให้สะดวกต่อการพกพา สุดท้ายราคาที่ย่อมเยาของ JBL Tune 730BT ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการหูฟัง Over-Ear น้ำหนักเบาในราคาย่อมเยาแต่คำถามที่เหลืออยู่คือ หูฟังรุ่นนี้จะสามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันหรือไม่ คุณคิดยังไงลองมาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นนะ